Merry Christmas จ้า everyone. วันนี้แม่แล้วก็ลูกๆนะคะ มาแกะของขวัญคริสต์มาสกันจ้า ขอบคุณทุกคนที่ให้ของขวัญนะคะ รวมถึงลูกๆด้วยนะคะ
เออดีอันนี้
น้องพลอยให้ของถูกใจมากเลย เขารู้ว่าแม่อยากทำชีสก็ซื้อที่ทำชีสมา แม่ชอบกินฮอตพอตก็ไปซื้อมาให้เนาะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ไพลินก็ให้ตุ๊กตาน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็เป็นกาน้ำนะจ๊ะ ก็เป็นเวลาความสุขของครอบครัว Happy Family.